เอาละครับนี่
หูเก็บหูพี่
เงยหน้าหน่อย
เก็บหูพี่ ดึงหูลงอย่างงี้
เจอช่างมืออาชีพเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ น้ำตาร่วงอะไรทีเดียวน้ำตาตกเลย ช่างมืออาชีพ หันดูกล้องหน่อย
หมดวันนี้หมดพรุ่งนี้
คือเรื่องของเรื่องนะครับก็คือช่าง มืออาเชือนนะฮะมืออาเชือน ไม่เอา นี่ช่างมืออาเชือนนะฮะดูนะฮะ คือครั้งแรกในชีวิตนะตัดผมส่วนคนถูกตัดก็อาการก็อย่างที่เห็นนะน้ำตาร่วงกันเป็นแถว ไหนเงยหน้ามาดูกล้องน้ำตาร่วงเลยนะ ดูไม่มั่นใจนะว่าจะหมดหัวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ
Okay. Yeah.
น้ำตาตกเลยทีเดียว ลูกค้าน้ำตาตกนะเพราะว่าช่างเพิ่งเริ่มหัดทำหัดตัดวันนี้นะฮะ แล้วก็ต้องไปโรงเรียนด้วยวันจันทร์นี้แล้วนะครับ ลองคิดดูฮะถ้าเป็นใครก็ อันนี้ก็อีกคนนะครับ ไม่รู้จะเอาทรงอะไรดี กำลังหาทรงอยู่แต่ไม่รู้ว่าเจอช่าง คนนี้ก็ไปแล้วจะอาการยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ ในลองหวีขึ้นหน่อยหวีขึ้นหน่อยหวีทรงขึ้นหน่อย ปัดขึ้นปัด
นี่ดีไหมอะ
ขึ้นอย่างนี้
ไม่รู้นะ
นี่อย่างนี้รอไม่รอ อย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบเนี้ย
จะรอยังไงฮะ ไม่รอ
Okay. Yeah.
กระจก อ๋อ คนนี้ก็เตรียมพร้อมแต่ว่าผมยังไม่ยาวมากนะกำลังหาทรงอยู่ แต่คนโตนั้นอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ย้อนแสงก็ขออภัยด้วยครับ นี่ฮะสังเกตดูนะครับ เริ่มลุ่มๆดอนๆนะครับ ลุ่มๆดอนๆแล้ว คือเมื่อกี้ไม่ใช่ของลูกนะของผมเองก็โดนไปนะตอนนี้จะหมดหัวแล้วครับ ลูกก็เลยพอเห็นของพ่อหมดหัวก็เลยน้ำตาร่วงเมื่อกี้น้ำตาตก ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะเริ่ม
ทำใจแล้ว
แต่นั่งจะทำใจอยู่ครับเนี่ย คิดในใจว่าเฮ้ยกูจะไปโรงเรียนได้เปล่าวะ ไปโรงเรียนได้ไหมเนี่ย แต่ว่าส่วนพ่อนั้นไม่ต้องไปทำงานแล้วครับ หมดหัวแล้ว นี่ฮะก็คือความพอเพียงของครอบครัวนี้ครับ คือตั้งแต่ยุคโควิดที่ผ่านมานะครับ ก็จะ ผลัดกันตัดผมนะครับ พ่อตัดให้แม่ แม่ตัดให้ลูกแม่ตัดให้พ่อแล้วก็พ่อตัดให้ลูกด้วยก็สลับกันไปวนอยู่อย่างเงี้ยครับ ดีฮะประหยัด ซื้อปัตเตอร์เลียนไว้ทั้ง2ชุดนะฮะ2ชุดตัดกันเอง ว่าจะไปเรียนตัดผมซะหน่อยมันก่อนสมัครไปแล้วนะครับแต่ว่าเห็นก็ไม่เรียกตัว เพื่อที่จะเอาไว้ตัดผมให้ลูกนะ คือตั้งแต่เขา เล็กๆจนตอนนี้นะครับผมก็ตัดให้เขามาตลอดตั้งแต่เขา ตั้งแต่เกิดนะพูดง่ายๆตั้งแต่เกิดไม่เคยเข้าร้านตัดผมนะครับ เพราะว่าผมจะตัดให้เขาเอง สองคนนี้ลูกชายสองคนนี้ไม่เคยเข้าร้านตัดผมนะ ผมก็ตัดให้เขาตลอด เป็นการประหยัดแต่ตอนนี้ก็แม่ก็เริ่มตัดได้แล้วด้วย
โอ้หล่อมากเลยอ่ะ
ของผมเองก็เมื่อก่อนไม่เคยตัดที่บ้านแต่ว่า พอหลังจาก
โอ้หายไปแล้ว
ที่เกิดโควิดขึ้นมานะครับผมก็ไม่เคยเข้าร้านตัดผมอีกเลย แม่เขาก็ตัดให้ได้แล้วก็เลย ก็ รับได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องรับนะครับเพราะว่า ประหยัดตังค์แล้วก็ เป็นยุคที่เราก็เสี่ยงถ้าเกิดเราไปเข้าในร้านตัดผมนะครับ ก็อันนี้นะเป็นทุกวันนี้เด็กนักเรียนก็ตัดทรงรองทรงได้ เนี่ยเจ้าตัวเขาก็อยากแบบรองทรงบ้าง
โอ้หล่อมาก อืม
รอนะไหนดูหน้าดู หน้ารอ
อืม
รอ
หล่อนี่เป็นพระเอกหนังแล้วอืม
เห็นไหม รอกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
อ๋อ
ยังไปโรงเรียนได้อยู่ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับยังไปได้อยู่วันจันทร์
หล่อมากอ่ะ
ชัตเตอร์น้องชัตเตอร์ จะเอาทรงไหนบอกมา ทรงไหนหวีแบบนี้เหรอ ไม่รอเลยแบบนี้เดี๋ยวมันมีวัวเลียอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปนิ่งๆ
ไม่เอาไม่เอาวัวเรียมันก็เหลือ ตรงนี้เลย
พอแล้วหวีจะหมดหัวแล้ว เอาละครับก็ สรุปก็คือ
หล่อ
น่าจะไปโรงเรียนได้นะไปโรงเรียนได้ไม่ต้องกลัว ยังไปได้อยู่นะ ตอนนี้นะแต่ว่าหลังจากตอนตัดเสร็จนะไม่รับประกันนะตอนนี้ได้อยู่ก็เล็มไปเล็มมาอาจจะหมดหัวก็ได้นะ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ
อะไรวะ
ดูหน้านะครับ
เอาเปลี่ยนข้าง
เขา เอาละครับ ดูหัว ดูหัวก่อน นี่คือฝีมือของแม่เขานะ นี่คือ ของผมนะครับไม่รู้ว่าจะไปทำงานได้หรือเปล่านะ แล้วก็ ของลูกนะครับของลูก ตอนนี้ก็ไม่ให้ตัดแล้วก็จะเปลี่ยนช่าง แล้วครับ ตอนนี้ตัวผมก็เลยต้องมาทำหน้าที่แทนต่อนะครับ ก็ผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวคงรู้นะ
โอ้หมด โอ้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่นะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นเต้น ดูหน้าเป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้าง
โหหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีเหลืออยู่ เหลืออยู่พอได้สระแล้ว เนี่ยสวยนะอุ้ย ช้าไม่หน่อยนะ นี่ก่อน พอละเป็นของผมแล้ว ช้าไม่หน่อยเป็นแบบ สีธรรมดา <laughs> เป็นไงบ้างได้ไหม
พอแล้ว พอแล้วแต่อาบน้ำแล้วไม่มีอะไรทำอย่างนี้ แม่มันชันขึ้นไม่ต้องเข้าไป แบบนี้ป่ะ
แบบไหนไม่ก็ไปหามา ก็ถ่ายได้ถ่ายได้ เดี๋ยวดูในนั้นนะนี่ไงก็ไปหาข้อมูลมานะครับ จะทำแบบนี้ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่า ทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แค่ได้เป็นทรงผมนี่ก็บุญแล้วลูก บุญท่วมหัวแล้วลูกนะ อย่าให้หัวล้านเอานะ ไม่รู้ว่าหูเอาไหมหู เอาไหมหูนี่ เดี๋ยวเอาเอง ตอนนี้ก็อยู่ม.1 แล้วนะครับเนี่ย เป็นหนุ่มแล้วจริงๆแล้วเป็นหนุ่มแต่ตัวก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ว่า กางเกงในยังไม่นุ่งเลย
เฮ้ย
อะไร
พูดทำไม
พูดทำไมกางเกงในไม่นุ่ง
ปิดคลิปปิดคลิป
<laughs>
ไม่เชื่อต้องดู
แถวเลยตัดอะไรอย่างนี้วะ
ได้แล้ว
แต่เองเจ้าตัวก็ยังว่าได้เลย ไหน ข้างหน้าไม่ได้ซอยดีมัน
เอาข้างหน้า
ไม่ต้อง
ยาวมาก
ออกหน่อย
เลี้ยงหัวขอร้อง
ไม่
ไม่ได้ข้างหน้าไม่ได้สิวขึ้น
ด้วย
ไม่ได้สิวขึ้นเต็มแล้วเนี่ย
เห็นไหมมีสิวขึ้นแต่มาดู ถ่ายดู เนี่ยสิวขึ้นแต่มาแล้ว
ใช่
ฮะ
ตัดตรงนี้เหรอ
ไม่กัดอันนั้นหรอก โอเค เดี๋ยวทำให้ไม่ต้องกลัวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
มันไม่เท่ากัน
ฮะ เดี๋ยวทำให้ดูเย็นเย็นใจเย็น รังแคเยอะด้วย
แล้วจะไว้ผมยาวได้ไง
ตัดข้างบนได้แต่ตรงนี้อย่า
เดี๋ยวได้ดูก่อนทำให้ใจเย็น
มันยาวผิดกฎโรงเรียน
ไม่กอดมันไม่ผิด
ไม่ได้ยาวไม่ได้นั่งขนาดนั้น ก็รู้อยู่ ใจเย็นใจเย็น อย่าตะโกนกระตาก ไหนนะ เดี๋ยวนะ นี่ทรงผมไม่เสมอน้ำตาร่วงอีกแล้ว มีหน้าม้ายังไงหน้าม้าเหรอ
ไร
อ๋อ
มันหายไปแล้ว
นี่
เนี่ยแป๊บเดียวก็เป็น
มาแล้ว
ไว้มาตั้งนาน
หน้าหมาลูก
หน้าม้าเอ้ยหน้าม้าแล้ว <laughs> พอหน้าม้า
ไว้มาตั้งนานไปแล้ว
เขาไม่ไหวกันหรอกพี่
เฉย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  ผมยาวมากตรงนี้ยาวมาก
โอ้โห
เอานี่ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ตัดเสร็จนะครับก็รอเราเอาการเลยทีเดียวในลองหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย นี่ฮะก็มีบ้างนะครับที่ว้าวแหว่งๆก็นิดหน่อยนะฮะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ มันคงยาวทัน นี่เห็นไหม ทำกลัวไปได้นะครับ เอาน้องมานี่น้องมานี่น้อง โอ้ นี่คนหนึ่งดูผมดิ นี่ตรงนี้ใครคิด เอง
ส่ง
ฮะ
หัวน้ำส่งน้ำ
ทรงหัวหนาม หรอมีทรงหนามด้วย น่ากลัวจริงนะ กลัวโดนแทง เนี่ยหลังแต่คนนี้ไม่ได้ตัดนะครับตัดไปแล้ววันก่อนนะครับแต่พ่อเป็นคนตัดให้ด้วย ก็หล่อดีนะหล่อดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ